สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้อากาศก็เย็นสบายดีค่ะ ลมพัดมาวีวี มื้อนี้ข้อยก็มาขุดจิโป่มค่ะนี่ อุปกรณ์ข้อยมีเสียม มีถัง มาขุดจิโป่ม อยู่ข้างถนนคือเก่าค่ะ อยู่คลองข้างถนน มันสมักมีขวยจิโป่มเนาะค่ะ หม้องเป็นโพน หม้องเป็นที่สูงจั่งซี้ ช่วงนี้จิโป่มก็บ่ทันได้ลงไปนานะคะ อีกจักหน่อยเขาเกี่ยวข้าวแล้ว จิโป่มก็สิไปอยู่นำนาก็สิขุดง่ายกว่าเก่าค่ะ มาค่ะ มื้อนี้บ่รอช้า ฟ้าวขุด เวียกหลายคักค่ะมื้อนี้ เอ้อ ขวยจิโป่ม มีพอได้ขุดอยู่เด้อค่ะ ทางพู้นก็มี พู้นอยู่ทางพู้น ขวยจิโป่ม อ่ะ เอาขวยนี้ก่อนเลยล่ะ นี่ ขวยนี้ เอ้ย จิโป่มช่วงนี้ก็สิมีแต่ตัวใหญ่ ขวยนี้มีสองตัวเด้อค่ะนี่ โอ้ อืม นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวแรก มีอีกตัวหนึ่ง ช่วงนี้มันจะเป็นอันแบบอยู่เป็นคู่เป็นคู่นะคะ นี่ตัวแม่ตัวนี้ มันเข้าไปผสมพันธุ์มันก็จะอยู่เป็นคู่ เอาหญ้าใส่ เพราะมันบ่กัดกัน มาค่ะ โอ้ นี่ควายใหญ่เลย มันเป็นตาเลิกแท้เนาะนี่ สิเลิกหรือสิตื้น โอ้ ย้านสับโตมันต้องค่อยค่อยแหน่ พอแล้ว มีจักโตเบิ่งเด้อ มันพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันสิมีจักโต นี่นี่นี่ นี่ เอาถังมา เฮ้ย มีสองโต โอ้ อ้าอ้ากัด โอ้ กัดเจ็บอยู่ตัวนี้ นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ โอ้ แต่ว่าช่วงนี้เราต้อง เราอย่าขุดหลาย ไปไว้ให้มันขยายพันธุ์ก่อน ก็ขุดแต่แถวนี้แหละค่ะ พอได้กิน บ่ได้ขุดทุกมื้อซุมื้อซุวัน กำลังมันได้มาขุดช่วงนี้ นี่มันจะมีตัวแม่กับตัวผู้ เราสองเลย นี่ตัวแม่ตัวนี้ มันจะเป็นไข่มันบ่นี่ หรือมันผสมพันธุ์ ตัวนี้ ว้าย ไส้เดือน กะขุดแรง มันสิสับโตมัน อ่ะ เหมือนจะเห็นโตมันล่ะ แต่ว่าก็บ่เลิกเด้ส่ำนี้เนาะ บ่แม่น เฮ้ย เกือบสับ ซื้อสับมันบ่โอ้ อันนี้ตัวแม่ มีสองตัวอีหลี โอ้ย น่าจะเป็นตัวผู้ตัวนี้ อีหลี อันนี้ตัวนี้ตัวผู้ นี่หูหนึ่งอยู่นี่ นี่แหละนี่ เบิ้ง จะมีสองอีกไหม โอ้ย ให้ละหู ต้องค่อยๆขุด ย่านจับ มันจะหนวดนี่ก็เสียวอยู่เด้ ย่านเป็นขี้เข็บ อืมมีกี่ตัว มันมีตัวเดียว ตัวเดียวตัวผู้ อืม ตัวแม่ให้ไข่เลยนี่ ตัวผู้ ไว้สุดท้ายแต่พ่อปนล่ะ ตัวผู้อีหลีนี่เด้ โอ้ตัวใหญ่ดีขนาดบานนี้มาเบิ่งเด้อค่ะบานนี้ว่า ได้หลายปานใดแต่ว่าก็พอแล้วค่ะ เอาพอปนก็พอได้พอปนแล้วนี่ อ๋อ ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ ปนหนึ่ง ปนกินกับลวกผัก ส่ำนี้ก็พอป่นละ เอาไว้มันออกแม่แพร่ลูกนำ มันกำลังอั่นผสมพันธุ์กันน่ะนะ บ่แม่นหยังดอก บาดนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ขอโตไป ป่นจิโป่มก่อน กินกับข้าวเหนียวลวกผักแซ่บๆบัดนี้ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ